ท่านผู้ชมครับพลังงานนั้นถือเป็นปัจจัยสำคัญเพราะช่วยตอบสนองความต้องการของเรา และก็ยังเป็นปัจจัยพื้นฐานในการอุปโภคและก็บริโภคต่างๆดังนั้นการเลือกใช้พลังงานชนิดใดย่อมส่งผลถึงตัวเราและก็สิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ถ้าเอ่ยถึงพลังงาน คุณผู้ชมคงนึกถึงพลังงานที่คุ้นเคย อย่างน้ำมันและไฟฟ้าใช่ไหมล่ะครับ เพราะเป็นพลังงานที่ใกล้ตัวและใช้กันมานานแล้วแม่แต่ทราบไหมครับว่าทั้งน้ำมันถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติก็จัดอยู่ในกลุ่มของพลังงานสิ้นเปลือง คือใช้แล้วหมดไป แต่ทุกวันนี้น้ำมันที่เคยใช้เป็นพลังงานหลักต้องลดบทบาทลง เนื่องจากความผันผวนของราคา เราจึงต้องหันมาพึ่งพาเชื้อเพลิงอื่น อย่างเช่นก๊าซธรรมชาติยังไงล่ะครับ
จริงๆแล้ว น้ำมันก็ เป็น ปัจจัยที่เมื่อเอามาใช้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลิตมาเสริมได้อย่างเร็วนะครับมันใช้เวลาเนิ่นนาน ทางด้าน ธรรมชาติกว่าจะมีการ ทับถม แล้วก็ สั่งสมขึ้นมาเพราะฉะนั้น ราคาน้ำมันมันก็ เคลื่อนไหวในทางขึ้นเราก็คิดว่าเนื่องด้วยเรามีก๊าซธรรมชาติเป็นทรัพยากรที่เรามีอยู่ควรที่จะพยายามผลักดันและก็มีการพัฒนาระบบพลังงานของเราไป ขึ้นอยู่กับก๊าซธรรมชาติมากขึ้นและก็ ปลีกไปจากระบบน้ำมันที่เป็นอยู่
เหตุผลที่เขาเลือกใช้ก๊าซธรรมชาติ ก็เพราะเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาด ปลอดภัย ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญยังเป็นแหล่งพลังงานที่อยู่ในประเทศของเราเองอีกด้วยล่ะครับ แต่ถึงอย่างไรก๊าซธรรมชาติก็เป็นเชื้อเพลิงที่มีข้อจำกัด ไม่ต่างจากพลังงานสิ้นเปลืองชนิดอื่น คือใช้แล้วหมดไป ซึ่งก๊าซธรรมชาติในประเทศไทยจะมีเหลือใช้อีก 20 ปีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการใช้พลังงานชนิดไหนก็ต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพด้วยล่ะครับ
พลังงานก็เป็นอะไรที่มีต้นทุนสูงอยู่นะครับแล้วก็ มี ความเคลื่อนไหวในแง่ของราคาที่มันจะสูงขึ้นแล้วก็ จริงอยู่เราเองก็ไม่ได้มี มากมายจนเหลือเฟือนะครับเพราะฉะนั้น ทางที่ควรจะทำเป็นส่วนหนึ่งของ จิตสำนึกของเรานะฮะคนไทยก็คือพยายามใช้อย่างไรให้มันประหยัดแล้วก็อะไรที่ ควรจะใช้ อะไรที่ควรจะหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะ คงความมี สมรรถนะหรือประสิทธิภาพในการ บริหาร ประโยชน์ของพลังงานที่ มันมีคุณค่าในตัวของมัน
<laughs> และจากข้อมูลการผลิตไฟฟ้าในปี 2549 พบว่าเราพึ่งพาก๊าซธรรมชาติถึง 70% ในการผลิตไฟฟ้าที่เหลืออีก 30% มาจากพลังงานชนิดอื่นๆ แต่การพึ่งพาก๊าซธรรมชาติมากเกินไปอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความมั่นคงด้านพลังงาน จึงจำเป็นต้องมีการกระจายแหล่งเชื้อเพลิงชนิดอื่นๆ เพื่อรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าในอนาคตด้วยล่ะครับ
การจะเลือกใช้เชื้อเพลิงชนิดใดก็ต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพของเชื้อเพลิง ต้นทุนในการผลิต และที่สำคัญ คือมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กระทรวงพลังงาน